โปเกมอนโกรายสัปดาห์ประจำวันที่ 13-19 ตุลาคมนะครับ ก่อนที่จะไปถึงรายสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่แล้วผมตกไปกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือ Community Day ของ Solosis นะครับ ที่จะมาวันอาทิตย์ที่ 12 ตอนบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะครับ ก็อย่างแรกเลยคือร่าง 3 นะครับ จะได้รับท่าเร็วพิเศษนะครับ เป็นท่า Charm นะครับ ซึ่งเราต้องจับร่าง 2 ของมันนะครับ แปลงร่างไปเป็น Reuniclus นะครับ แล้วเราก็จะได้ท่าเร็วออดอ้อนมานะครับ ส่วนตัวนี้เก่งหรือเปล่าเดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องแปลงร่างภายในบ่าย2ถึง3ทุ่มวันกิจกรรมเท่านั้นนะครับถึงจะได้ท่าพิเศษ ต่อมางานวิจัยพิเศษนะครับขาย 39 บาทให้จับโปเกมอนพื้นหลังนะครับก็จะเป็นโซโลซิสพื้นหลัง แล้วก็จะมีงานวิจัยจากสาวตามปกตินะครับ แล้วก็งานวิจัยจำกัดเวลานะครับ อันนี้ตอนนี้คือเราต้องเช็คอินแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้รับงานวิจัยแบบจำกัดเวลา โดยวิธีเช็คอินนะครับก็ให้เข้าไปที่แอป Campfire นะครับ ตัวนี้ใครยังไม่โหลดก็โหลดมานะครับ แล้วก็ล็อกอินเหมือนกับที่เราล็อกอินเกม Pokemon Go นะครับ เจ้าของแอปกับเจ้าของ Pokemon Go เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ เข้าไปเสร็จก็ไปกดเช็คอินในกิจกรรมนะครับแต่ว่าต้องดูด้วยว่าชุมชนที่ใกล้เราอยู่ตรงไหนนะครับ โบนัสกิจกรรมนะครับจะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้จะมีผลแค่บ่าย2ถึง5โมงเย็น ส่วนโบนัสสีแดงจะมีผลบ่าย2ถึง3ทุ่มนะครับ เริ่มกันที่โบนัสแรกเลยนะครับ Stardust 3เท่าจากการจับนะครับ ซึ่งอันนี้ใครที่ก่อนหน้านี้เคยเก็บทรัพบิชหรือว่าเก็บโปเกมอนที่ให้ Stardust เยอะๆไว้จับทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่จะเอาออกมาจับนะครับ หรือถ้าคุณไม่จับตอนนี้คุณจะรอกิจกรรมที่มีโบนัส Stardust คูณ 4 ก็ได้นะครับ แต่ว่าตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่ แต่คิดว่าน่าจะยากนะครับที่จะมาคูณ 4 แล้วก็พอ Stardust คูณ 3 ใช่ไหมครับ จะทำให้กิจกรรมนี้โซโลซิส1ตัวให้ Stardust 300 นะครับ ซึ่งถ้าคุณเปิด Star Piece ก็จะกลายเป็น 450 นอกเหนือจาก Stardust 3 เท่านะครับ ก็จะมี candy 2 เท่าจากการจับ เพิ่มโอกาส 2 เท่าได้รับลูกอม XL เครื่องหอมอยู่ 3 ชั่วโมง Snapshot Surprise 5 ลูกสำหรับโบนัสที่มาจนถึง 3 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็น lure อยู่ 1 ชั่วโมง เทรดพิเศษเพิ่ม 1 ครั้ง แล้วก็เทรดใช้ Stardust ลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะมีโบนัสพิเศษสำหรับ Community Day นะครับ ไม่แน่ใจว่าต่อจากนี้จะมีแบบนี้ตลอดหรือเปล่า ก็จะเป็นเกี่ยวกับ lure นะครับ ซึ่งตั้งแต่บ่าย2ถึง3ทุ่มนะครับ ถ้าคุณเปิด lure จะมีโซโลซิสปรากฏตัวที่เสานะครับ ซึ่งมีโอกาสออก shiny ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็อาจจะมีพื้นหลังพิเศษด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่พลาดเล่นช่วงเวลาปกติบ่าย2ถึง5โมงเย็นไปคุณยังมีโอกาสจับโซโลซิสแล้วก็ shiny ได้อีกนะครับจนถึง3ทุ่ม แต่ว่าจะไม่มีโบนัส Stardust 3เท่าจากการจับแล้วแค่นั้นเอง โดย rate shiny ปกติวัน Community จะอยู่ที่1ใน 25 นะครับ ต่อมา Go Pass เดือนตุลาคมนะครับ อันนี้น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ก็คือจะมีเหรียญโปเกคอยแจกด้วย ซึ่งแบบฟรีนะครับ ก็จะให้จับเทราคิออนพร้อม background นะครับ แล้วก็มีเหรียญให้ 400 เหรียญ แต่ว่าถ้าคุณเติม 155 บาท คุณก็จะได้เหรียญ 1,000 นะครับ แล้วก็ที่ฟักไข่ซูเปอร์ แล้วก็จะได้ของรางวัลอื่นๆ อีกนะครับ ซึ่ง1,000เหรียญตรงนี้นะครับ ถ้าเราเติมปกติราคาจะประมาณ 124 บาทนะครับ ซึ่งก็แปลว่าของรางวัลที่เหลือเหล่านี้นะครับ ราคารวมกันจะ 31 บาท แล้วก็จะได้จับลูคาริโอ1ตัวด้วยนะครับ ถ้าเราเติม ก็ลองดูแล้วกันครับว่ารับราคานี้ได้ไหม 31 บาท กับของแจกประมาณนี้ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ถ้าเรา level up Go Pass ก็จะได้โบนัสเพิ่มด้วยนะครับ โดย Go Pass Level 25 นะครับ เปิดของขวัญได้ 40 ชิ้น ซึ่งถ้าเราเติมก็จะกลายเป็น 50 ชิ้นต่อวัน รับของขวัญได้ 125 ชิ้น เก็บของขวัญได้ 30 ชิ้นนะครับ ถ้าคุณเติมก็จะมีโบนัสสีเหลืองที่เพิ่มขึ้นมาให้นะครับ หลังจากนั้นพอ Go Pass Level 50 นะครับ เครื่องหอมรายวันก็จะระยะเวลา 2 เท่านะครับ จะกลายเป็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็สุดท้ายที่ระดับ 75 นะครับ ก็ Stardust กับ XP 2 เท่าจากการฟักไข่ และต้องเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเดือนนี้จะมี Go Pass อีกเล่มหนึ่งนะครับ ตอนวันฮาโลวีนมาวันที่ 21 ตุลาจบวันที่ 2 พฤศจิกาสำหรับ Go Pass ฮาโลวีนนะครับเข้าใจว่าเติมเท่ากันถึงจะอัปเกรดเป็น Deluxe โดย Go Pass ฮาโลวีนจะมีโบนัสด้วยนะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่เติมคุณก็จะได้จับโลตอมอยู่แล้วนะครับ โลตอมอันนี้แจกทุกกรณีนะ แล้วก็จะมีโบนัสของ Go Pass Level 10 นะครับเป็นลูกอม 2 เท่าจากการจับ ถ้าคุณเติมจะกลายเป็น 3 เท่า โอกาส 2 เท่าได้รับลูกอม XL นะครับตอน Go Pass Level 25 ถ้าคุณปาบอลเข้าวง อันนี้เติมไม่เติมไม่ต่างกัน แต่อันสุดท้ายนะครับที่ระดับ 40 นะครับลูกอม 2 เท่าจากการลบโปเกมอน ถ้าคุณเติมจะกลายเป็น 3 เท่านะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มโอกาสได้รับลูกอม XL จากการลบโปเกมอนนะครับ ซึ่งถ้าคุณเติมเขาบอกว่าโอกาสจะมากขึ้นที่จะได้รับลูกอม XL นะครับ ก็เนื่องจากว่าเดือนนี้มี 2 เล่มก็พยายามดูดีๆแล้วกันครับว่าจะเติมเล่มไหน หรือว่าถ้าเติมได้ทั้ง 2 เล่มก็จัดไปเลยครับ
และช่องของผมก็สามารถสมัครสมาชิกใน YouTube ได้แล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับสมาชิกผมก็จะคอยแชร์ข้อมูลพวกตัวตี Max Battle นะครับตารางกิจกรรมประจำเดือนนะครับแล้วผมก็มีกลุ่ม Open Chat ใน Line ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม Open Chat ก็สามารถไปหาลิงก์เข้ากลุ่มได้ในโพสต์เลยครับ
สำหรับรายสัปดาห์นะครับ อย่างแรกนะครับ เกมจะเพิ่มเลเวล 80 เข้ามานะครับทำให้มีโบนัสปั๊ม XP ถึงวันอังคารนี้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็น XP 2 เท่าจากการปาเข้าวง XP เพิ่ม 3,000 จากการตีบอสบนยิม แล้วก็ XP เพิ่ม 3,000 จากการตีบอสบนเสาม่วง และงานวิจัยจำกัดเวลาที่ให้ XP รวมทั้งหมด 7 ล้านก็จะจบพร้อมๆกันนะครับวันอังคาร อย่างที่บอกโบนัสนี้จะอยู่ถึงแค่5ทุ่ม59วันอังคารนะครับสำหรับบอสนะครับไข่ 5 ดาวยังเป็น Deoxys ไข่ Mega ยังเป็น Starter Gen 3สำหรับ Deoxys 2ร่างนี้นะครับจะอยู่ถึงวันอังคารตอน 10โมงเช้าร่างธรรมดานะครับ PVP ไม่เก่งตีบอสไม่เก่ง ขั้นต่ำ2คนนะครับตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับต่อมาร่างป้องกันนะครับ PVP ไม่เก่งตีบอสไม่เก่ง ขั้นต่ำ3คนนะครับตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับ Starter Gen 3นะครับตัวแรก Mega Blaziken นะครับตัวนี้ตีไฟอันดับ2นะครับแล้วก็ตีต่อสู้อันดับ 3 ขั้นต่ำ1คนนะครับตัวตีก็ตามนี้เลยครับต่อมา Mega Sceptile นะครับตัวนี้ตีพืชอันดับ1นะครับแล้วก็ตัวนี้ขั้นต่ำ1คนนะครับตัวตีก็ตามนี้เลยครับ ตัวสุดท้าย Mega Swampert นะครับ ตัวนี้ตีดินอันดับ 10 นะครับ แล้วก็น้ำอันดับ 2 ขั้นต่ำ1คนเหมือนกันนะครับ ตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับ หลังจากนั้นวันอังคารนะครับ ตอนเช้าไข่ 5 ดาวจะกลายเป็น Deoxys อีก 2 ร่างนะครับ แล้วก็ Mega Mawile กับ Mega Salamence โดย Deoxys 2ร่างนี้อยู่จนถึงวันที่ 21 ตุลานะครับ ก็คืออังคารถัดไปสำหรับ Deoxys ร่างโจมตีนะครับ ตัวนี้เป็นพลังจิตแพ้แมลงมืดผีนะครับ CPIV 100นะครับ1474 แล้วก็ 1842 กรณี boost อากาศ rate ออก shiny 1ใน 20 นะครับร่างนี้ก็ PVP ไม่เก่งตีบอสไม่เก่งครับ ขั้นต่ำ1คนนะครับ ตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาร่าง speed นะครับ ตัวนี้ธาตุเหมือนกันเลยนะครับ CPIV 100นะครับ1645 แล้วก็ 2056 กรณี boost อากาศ rate ออก shiny 1ใน 20 เหมือนกันหมดนะครับ PVP ไม่เก่งตีบอสก็ไม่เก่งครับ ตัวนี้ขั้นต่ำ2คนนะครับ ตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับสำหรับ Mega Mawile กับ Mega Salamence นะครับ Mega Mawile นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก Fairy นะครับ แพ้ไฟกับดิน CPIV 100นะครับ 934 แล้วก็ 1167 กรณี boost อากาศ rate ออก shiny 1ใน 64 นะครับ ก็จะเป็นไม่กี่ตัวนะครับที่ rate ออก shiny Mega เยอะกว่าตัวอื่น ตัวนี้ PVP ไม่เก่ง ตีบอสไม่เก่ง เก็บไว้แปลงเอาโบนัส Mega นะครับ ขั้นต่ำ2คนนะครับ ตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับ ต่อมา Mega Salamence นะครับ ตัวนี้เป็นมังกรบินนะครับ แพ้น้ำแข็ง 2 เท่า หิน Fairy มังกร CPIV 100 นะครับ 2142 แล้วก็ 2678 กรณี boost อากาศ rate ออก shiny 1ใน 128 ตัวนี้ตีมังกรอันดับ 4 นะครับ ด้วยท่า Dragon Tail แล้วก็ Draco Meteor ขั้นต่ำ2คนนะครับ ตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับ ต่อมาไข่ Shadow 5 ดาวนะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะมาทุกวันแล้วนะครับ ก็จะเป็น Shadow Latias นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าปัจจุบัน bug หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้ตอนนี้มาทุกวันนะครับ ตอนที่ทำคลิป rate ออก shiny 1ใน 20 นะครับ เอาไปเล่น Master League ได้ ตัวนี้ขั้นต่ำ4คนนะครับ ตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับ Max Monday 6โมงถึง1ทุ่มวันจันทร์นะครับ เป็น b o u n c e Weed นะครับ ชั่วโมงสปอตไลท์วันอังคารนะครับ6โมงถึง1ทุ่มเป็นตัวนี้นะครับ Stardust 2เท่าจากการจับ และวันพุธจะมีการเปิดตัวเลเวล 80 นะครับ ซึ่งเกมไม่ได้บอกนะครับว่ามากี่โมง ก็น่าจะเป็นตอนเที่ยงคืนวันพุธ ซึ่งเลเวลของตัวละครจะถูกรีใหม่หมดเลยนะครับ โดยที่ตอนนี้เลเวลจะตันที่ 80 แต่เลเวลโปเกมอนไม่ได้รับผลกระทบนะครับ หลังจากนั้น PVP เปลี่ยนตอนตี4นะครับ เป็น Master Premier กับ Great League Remix นะครับ Master Premier คือไม่จำกัด CP แต่ว่าห้ามตำนานมายาแล้วก็ Ultra Beast นะครับ ในขณะที่ Great League Remix คือจำกัด CP 1,500 แล้วก็ห้ามโปเกมอนยอดนิยม 20 ตัวแรกนะครับ ต่อมาชั่วโมงตีบอสนะครับ6โมงถึง1ทุ่มวันพุธนะครับ เป็น 2 ตัวนี้ครับ และกิจกรรมแรกของสัปดาห์นี้นะครับ กิจกรรม Legend CA นะครับ เริ่มตอน 10 โมงวันพฤหัสนะครับ โดยวันที่ 20 ตอน 2 ทุ่มนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่เฉลิมฉลองการเปิดตัวของ Pokemon Legends ZA นะครับ โบนัสนะครับบอส Mega จะปรากฏตัวมากกว่าปกตินะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่ามี Mega Mawile กับ Mega Salamence นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะปล่อยตัวอื่นมาให้จับด้วยหรือเปล่า ก็จะมีงานวิจัยจำกัดเวลานะครับ ซึ่งให้คุณเลือกระหว่าง 3 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชิโกริต้าโทโทไดแล้วก็ทีพิกนะครับ ซึ่งถ้าคุณเลือกตัวไหนคุณก็จะได้จับแบบพื้นหลังนะครับ และตัวที่เราเลือกก็มีโอกาสปรากฏในเครื่องหอมรายวันด้วยนะครับ นอกจากนั้นร่าง 3 ของพวกนี้ก็จะได้รับท่าพิเศษด้วยนะครับ ตอนแปลงร่าง ก็คือถ้าเราแปลงร่างเบลีฟนะครับไปเป็นแมงกาเนียมนะครับ จะได้ท่า Frenzy Plant ถ้าแปลงโคโคนาวไปกลายเป็นเฟอร์ราริเกเตอร์ก็จะได้ Hydro Cannon นะครับ ก็สุดท้ายถ้าแปลงตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเอมบอลแล้วก็ได้ท่า Blast Burn นะครับ สุดท้ายกิจกรรมนี้ก็จะมีขายเครื่องแต่งกายใน Pokemon Legends ZA ด้วยนะครับ และในวันเดียวกันกิจกรรม Harvest Festival ก็จะจบตอน 2 ทุ่มนะครับ ก็จะมีช่วงเวลาที่กิจกรรมมันซ้อนทับกันอยู่ และไฮไลท์ของสัปดาห์นี้นะครับ กิจกรรม Mega Rayquaza บ่าย2ถึง5โมงเย็นวันเสาร์นะครับ ซึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเรควาซ่านะครับจำเป็นต้องใช้หินอุกกาบาตนะครับเพื่อที่จะเรียนท่าพิเศษนะครับท่า Dragon Ascent หรือว่ามังกรทะยานฟ้า ซึ่งเรควาซ่าที่เรียนท่า Dragon Ascent แล้วนะครับจะสามารถแปลงเป็นเมกาเรควาซ่าได้นะครับตัวไหนไม่ได้เรียนแปลงเมกาไม่ได้นะครับหินอุกกาบาต1อันใช้ได้กับเรควาซ่า1ตัวนะครับทีนี้มาดูโบนัสกิจกรรมนะครับแจกบัตรส้ม 5 ใบรวมเป็นทั้งหมด 6 ใบนะครับเพิ่มโอกาสเจอ shiny เรควาซ่าปกติ rate วันตี บอสจะอยู่ที่1ใน10นะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดว่ากิจกรรมนี้ก็น่าจะเหมือนกันก็คือ rate ออก Shiny เรควาซ่าจะเป็น1ใน10 ตีไกลได้ 20 ครั้งต่อวันนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ตอน7โมงเช้าจนถึงวันอาทิตย์ตอน 10โมงเช้า และจะมีงานวิจัยจำกัดเวลาแจกนะครับ ให้รางวัลเป็นหินอุกกาบาต1ก้อน จะมีตั๋วขายนะครับ 99 บาท ให้บัตรส้มเพิ่มอีก 8 ใบรวมเป็นทั้งหมด 14 ใบ เพิ่มโอกาสได้รับ Rare XL Candy จากการตีบอส XP เพิ่ม 50%จากการตีบอส แล้วก็ Stardust 2 เท่าจากการตีบอส แล้วก็จะให้งานวิจัยจำกัดเวลาอีก 1 งานนะครับที่ให้รางวัลเป็นอุกกาบาต ย้ำว่าซื้อตั๋วนี้แล้วคุณจะได้งานวิจัยจำกัดเวลานะครับ ถ้าทำไม่เสร็จก็จะไม่ได้หินอุกกาบาตนะ ซึ่งถ้าใครเติมตั๋วนี้ด้วยนะครับ จะทำให้คุณสามารถมีเมกาเรควาซ่าได้ 2 ตัวนะครับ จากกิจกรรมนี้ เพราะว่าถ้าจะแปลงร่างก็อย่างที่บอกนะครับ ต้องใช้หินอุกกาบาตทำให้เรควาซ่าเรียนท่ามังกรทะยานฟ้าก่อนสำหรับเมกาเรควาซ่านะครับ ตัวนี้เป็นมังกรบินแพ้น้ำแข็ง 2 เท่าหิน Fairy มังกร CPIV 100นะครับ 2191 แล้วก็ 2739 กรณี boost อากาศ rate ออก shiny กิจกรรมนี้1ใน10นะครับ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ตีมังกรอันดับ 2 นะครับ ด้วยท่า Dragon Tail แล้วก็ Breaking Swipe เคยเป็นอันดับ 1 นะครับ แต่ว่าโดน Eternatus แย่งไปแล้ว ตัวนี้บินอันดับ 1 นะครับ ด้วยท่า Air Slash แล้วก็ Dragon Ascent ตัวนี้ขั้นต่ำ3คนนะครับ ตัวตี top 6 ตัวก็ตามนี้เลยครับ ซึ่งต้องบอกว่า Mega Rayquaza นะครับ ตัวนี้ปัจจุบันเป็นตัวที่มี DPS อันดับ 1 ในเกมนะครับ หรือว่าทำ damage ได้เยอะที่สุด ซึ่งตัวนี้จะเป็นอันดับ 1 นะครับ จนกว่า Mega Mewtwo X แล้วก็ Mega Mewtwo Y เข้ามานะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นกุมภาปีหน้านะครับ ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เวลาคุณได้ Mega Rayquaza มา ตัวนี้สามารถเอาไปตีบอสแก้ขัดได้นะครับ ขอแค่บอสตัวนั้นมันไม่ได้กันธาตุบิน แก้ขัดในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าคุณไม่มีตัวที่ชนะธาตุบอส คุณจะเอาตัวนี้ไปตีก่อนก็ได้ แต่ต้องไม่ให้มันกันบินนะครับ ถ้าคุณเอาไปตีหินตีเหล็กก็ตีไม่เข้าอยู่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีตัวที่ชนะธาตุบอสใช้ตัวนั้นดีกว่าครับ ส่วนใหญ่แล้วจะตีได้ดีกว่าเรควาซ่านะครับ แต่ใดๆก็ตามถ้าคุณจะเอาไปใช้แก้ขัดก็ปั้นมันด้วยนะครับ อย่าจับแล้วก็เอาไปใช้เลยมันก็จะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ สุดท้ายโบนัสวันแลกเปลี่ยนทุกวันอาทิตย์นะครับจนถึง 30 พฤศจิกาเทรดพิเศษเพิ่ม 1 ครั้งนะครับ โอกาสติด lucky เพิ่มขึ้น อันนี้เท่าที่ลองๆมาก็น่าจะเพิ่มประมาณ 5%นะครับ Stardust ลดลง 10%จากการเทรด แล้วก็ได้ลูกอม XL 2 เม็ดจากการเทรดนะครับ โบนัสนี้ก็จะมาเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ
แล้วก็ผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านมากๆเลยนะครับ การที่ทุกท่านช่วยสนับสนุนผมก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Pokemon Go ในสัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ